อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง
ครับขอบคุณครับ เสียสละเวลานะมาเป็น กำลังใจให้กับลูกๆนะครับเยาวชนทั้งสองค่ายนะครับวันนี้นอกจากค่ายคนดีศรีเมืองแพร่แล้วเราก็ยังมีค่ายเยาวชนอีกค่ายหนึ่งนะครับ ได้เติบโตขึ้นมาจากท้องแม่ ครับแต่เรายังไม่รู้เลยนะบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าตอนเราเกิดมานั้นเป็นอย่างไร เราอยู่ในสภาพใด แล้วแม่ของเราอยู่ในสภาพใด เราไม่เคยรู้ เรารู้แต่เพียงว่าเมื่อผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับมีใจตรงกันแล้วนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วจะด้วยเหตุใดก็ตาม หลายๆคนซึ่งเป็นลูกอาจจะว่าพ่อแม่นะครับไม่ได้ทราบ
ตลอดไป
เดี๋ยวชุดต่อไปจะเป็นขั้นคลอดนะครับโดยการผ่าหน้าท้องของแม่นะครับแต่ว่าภาพที่จะดูต่อไปเนี่ยเป็นการคลอดถึงสาม เป็นแฝดสามครับ เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ไออุ่น แม่หาซื้อ ลูกปรึกษาหารือแม่ยินดี ลูกๆที่รักครับในขณะที่เราอาจจะเซ็งกับบรรยากาศในขณะนี้ เคยคิดบ้างไหมสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่ง แกก็เป็นเช่นวัยรุ่นชายทั่วๆไป คือเรียนเที่ยวนอนกิน ดึกๆแกก็โทรคุยกับแฟนของแก เป็นคำถามเดิมๆแกก็ตอบไปแบบเดิมๆแต่แม่แกก็ดีที่แกพยายามตัดบทคุยกับแม่ พอคุยกับแม่ไม่กี่นาทีก็ว่า และนั่นมันก็เป็นโอกาสสุดท้าย ที่แกจะมีโอกาสฟังเสียงของแม่ของแก แกถูกขโมยเข้า และแม่ของแกขัดขืนและต่อสู้ ยังคอยอยู่ ยังเอ็นดู ลูกเสมอ เจ้ารู้ไหม ไม่เคยคิด มุ่งร้าย หมายผิดใคร มีแต่ให้กับให้ ด้วยใจจริง ลูกๆทุกคนได้รับไออุ่นจากพ่อแม่ ได้รับความเมตตาเอื้ออาทร ยามร้อนหนาว ลูกบางคนไม่เคยแม้แต่จะซื้อของซื้อผ้ากันหนาวให้แม่ ยามแม่ป่วยนอนสั่นหนาวเพราะปี ไม่เคยมีความรังเกียจเดียดฉันแต่ประการใด แม่ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าลูกที่อยู่ในท้องนั้นจะเป็นหญิงหรือชาย จะมีร่างกายสมบูรณ์หรือ นี่แสดงว่าแม่ของเรามีความรักอันบริสุทธิ์ต่อเราตั้งแต่ก่อนจะเห็นหน้าลูกด้วยซ้ำไป แม่ผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูกมา แม่คือผู้เหลืออะไร ผลสุดท้าย ชีวิตของแม่ก็สั้นลงสั้นลงทุกวันทุกเวลา เหมือนกับในที่สุดความตายซึ่งไม่เคยยานีใคร ก็จะมาพรากแม่จากลูกไป อย่างไม่มีวันกลับมาให้เห็นอีก ส่องสว่างมาลายแท่ง เพื่อนไม่แล้งน้ำใจงามคอยถามประธานเป็นผู้นำปักเทียนลงบนกระถางที่เตรียมไว้กราบเรียนเชิญครับ หลังจากนั้นปักจากด้านใน ปักเทียนรวมส่องสว่างณกลางห้อง เราทั้งผองร่วมใจสร้างสิ่งสุขใส ช่างยิ่งใหญ่ รวมพลัง สว่างพลัน ใจเรานั้นทุกดวงใจ ใฝ่ทำดี วิทยากรช่วยจัดให้ลูกๆเดินเข้ามาทีละแถว ตามแนวตอนลึกนะครับตอนลึก จัดทีละแถวตอนลึกครับ เลย กลับไปบ้านลูกตั้งใจ เป็นคนใหม่ จะสร้างให้ ชาติร่มเย็น อยู่เสมอ ให้สังคมสงบสุข ทั่วอำเภอ บัดนี้พวกเราจุดเทียนขึ้นคนละเล่มเสร็จเรียบร้อยแล้วและได้ปักลงบนกระถางที่จัดเตรียมไว้ เทียนเหล่านี้คือสติปัญญาคือความสมัครสมานสามัคคีของ
ก็เลยเหลือสองวัน นะครับเหลือสองวัน ซึ่งค่ายเขาจะปิดในวันที่สามสิบเอ็ด
ตอนนี้ไปผมจะทำสิ่งนี้ คือทำให้ความ
ขอไม่ตั้งหน้าด้วยนะ ใจละยกข้ามไป ยกข้ามไปเดี๋ยวก่อนเอาแข่งตาเต้ากับข้ามไป ได้หน่อยตรงไปน้ำมาคนน้ำเลย เอาละตรงไปเลย ยกขึ้น เดินหน้าไป ขวาหน่อย ขวาหน่อย
ก็ไม่ก็ไม่
เดินหน้าหน่อยขวาหน่อยซ้ายได้ซ้ายได้ซ้ายมีละมีอย่างบอกตรงไปตรงไป ซ้ายหน่อย